ดูกันตรานกยูงพระราชทานสีทอง Royal Thai Silk สำคัญยังไง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานสัญลักษณ์นกยูงไทย ให้เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยจำนวน สี่ ชนิด ได้แก่ นกยูงสีทอง Royal Thai Silk นกยูงสีเงิน Classic Thai Silk นกยูงสีน้ำเงิน Thai Silk และนกยูงสีเขียว Thai Silk Blend Royal Thai Silk หรือนกยูงสีทอง เป็นผ้าไหมที่ผลิตโดยใช้เส้นไหมและวัตถุดิบ ตลอดจนกระบวนการผลิตที่เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นบ้านดั้งเดิมของไทยอย่างแท้จริง โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ใช้เส้นไหมพันธุ์ไทยพื้นบ้านเป็นทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน สอง เส้นไหมต้องสาวด้วยมือผ่านพวงสาวลงภาชนะ สาม ทอด้วยกี่ทอมือแบบพื้นบ้านชนิดพุ่งกระสวยด้วยมือ สี่ ย้อมด้วยสีธรรมชาติหรือสีเคมีที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และ ห้า ต้องผลิตในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ ซึ่งผ้าไหมยกดอกลำพูนทุกผืนของเรา ได้รับการตรวจสอบมาตรฐาน และทำการติดตามนกยูงพระราชทาน เพื่อแสดงและรับรองมาตรฐานการผลิตผ้าไหมยกดอกลำพูน จากเจ้าหน้าที่ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเชียงใหม่ ดังนั้นมั่นใจในการเลือกซื้อผ้าไหมยกดอกลำพูนของเราได้เลยค่ะ